เรารู้จักกับลิงซ์แห่งอเมริกาเหนือกันไปแล้ว วันนี้เราจะข้ามทวีปมายังดินแดนยูเรเซียนกว้างใหญ่ เพื่อพบกับพี่ใหญ่ที่ตัวใหญ่และแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาตระกูลลิงซ์ นี่คือยูเรเซียนลิงซ์ ยูเรเซียนลิงซ์เนี่ยคือลิงซ์สายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และอาจมีน้ำหนักมากได้ถึง 30 กิโลกรัม ซึ่งใหญ่กว่าหญ้าในอเมริกาเหนือเกือบ 2 เท่า ขนของมันมีสีสันหลากหลาย ตั้งแต่สีครีมไปจนถึงสีน้ำตาลแดง และมันจะมีลายจุดสีเข้มกระจายอยู่ทั่วตัว ซึ่งลายจะเด่นชัดมากในฤดูร้อน มันยังคงมีเอกลักษณ์ของสกุลลิงอยู่ครบถ้วน ทั้งคู่ขนบนใบหูที่ยาวเด่น ขาหลังที่ยาวและทรงพลัง ซึ่งเหมาะแก่การกระโจน และอุ้งเท้าขนาดใหญ่ ที่ช่วยให้มันนั้นเดินบนหิมะได้ดี แต่ด้วยขนาดตัวที่ใหญ่โตทำให้มันเป็นนักล่าที่เกรงขามกว่า นี่คือแมวป่าที่มีเขตการกระจายพันธุ์ที่กว้างไกลที่สุดพันธุ์หนึ่งของโลก บ้านของมันคือผืนป่าขนาดใหญ่ทั่วทวีปยูเรเซีย แต่ในอดีตพวกมันเคยถูกล่าอย่างหนัก และสูญเสียถิ่นที่อยู่จนเกือบจะหมดไปจากยุโรปตะวันตก ด้วยขนาดที่ใหญ่โตทำให้มันสามารถล่าเหยื่อที่ใหญ่กว่าญาติๆได้ เหยื่อหลักของมันนั้นคือกวางขนาดเล็ก เช่นกวางโลและซามัว ซึ่งมันจะใช้วิธีซุ่มโจมตีจากที่กำบังอย่างเงียบเชียบ และสังหารเหยื่อด้วยการกัดที่ลำคอและรวดเร็วอย่างแม่นยำ แต่เรื่องที่น่าทึ่งก็คือ ด้วยโครงการอนุรักษ์และการนำกลับคืนสู่ถิ่นเดิมในหลายประเทศของยุโรปทำให้ปัจจุบันยูเรเซียนลิงซ์กำลังหวนคืนสู่ป่าที่มันเคยหายไปอย่างช้าๆ ซึ่งก็ถือว่าเป็นความหวังครั้งใหม่ของการอนุรักษ์ ด้วยประชากรจำนวนมากในรัสเซียและไซบีเรียทำให้สถานะของมันเนี่ยก็ถือว่าน่ากังวลน้อยนะครับ